และในช่วงนี้นะครับเราจะได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของน้ำผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งนับวันจะกลายเป็นเครื่องดื่มมหัศจรรย์แห่งมวลมนุษยชาตินะครับ เราจะได้พูดคุยกับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่าน
จริงๆนะก็คือน้ำมังคุด
ครับ
ผลไม้มังคุด
ครับ ในหนังสือพิมพ์แบงกอกโพสต์ในปีคริสตศักราช
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
ครับ
เข้าไปสัมภาษณ์ผมเนื่องจากว่าเราเป็นคณะนักวิจัยทำวิจัยเรื่องมังคุดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด
อือฮึ
สิบกว่าปีต่อมาก็เป็นบทความเป็นงานวิชาการที่แพร่หลายไปทั่วโลก
ครับ
แล้วเขาก็ไปเขียนหลังจากสัมภาษณ์เราแล้วก็ไปเขียนจั่วหัวว่า ลูกเป็ดขี้เหร่แต่มี
อืม
อืม
ผลเชิงการแพทย์นะครับ
อืม
แล้วก็พูดถึงงานวิจัยของเรา
ครับ
ซึ่งทำมาอย่างต่อเนื่องว่ามีคุณสมบัติดีอย่างไรนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าการจั่วหัวลูกเป็ดขี้เหร่ตรงนี้มันก็ดึงความสนใจฝรั่งก็เข้ามาดูนะครับ
อืม
ในที่สุดเอกสารฉบับนี้ได้ถูกแปลงให้เป็น เอกสารประกอบการขาย
อ๋อ
น้ำมังคุดนะฮะ แล้ว
แต่ไม่ใช่ของอาจารย์ใช่ไหมตอนนั้น
ไม่ครับ แต่เขาเพียงแต่ว่าเป็นงานที่เราทำที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ
ครับ
แล้วเขาก็ไปทำเป็นเอกสารสีสันสวยงาม แล้วก็ขายน้ำมังคุดที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ
คือเอาไปประกอบการขายของเขา
ใช่ครับอ่า
นะครับซึ่งก็เป็นการอ้างอิงข้อมูลของอาจารย์เองแต่มีถูกบ้างผิดบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็ผิด แต่แต่คุณภาพก็ถูกนะครับคือมันสามารถที่จะดูแลสุขภาพต่างๆ
อ่าฮะ
ของคนที่มี
อืม
แพ้ภูมิตัวเองได้อย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
แต่ได้ข่าวว่าวิธีการผลิตของเขาเนี่ยไม่ใช่วิธีการผลิตที่ถูกต้อง
ครับ อาจารย์เห็นในน้ำขวดเนี่ยจะเห็นว่ามันมันเข้มข้น สีเข้มข้น
อืม
ค่ะ
น้ำตาลเข้มนะครับ
อืม
สาเหตุก็เพราะว่ามันมีแทนนินอยู่เยอะมาก
อ่า
จากเปลือกเนี่ยครับ คือเขาบดทั้งลูกอะนะครับเขาบดทั้งลูกแล้ว
อืม
ครับ
ก็หวังว่าจะได้สารที่เราสกัดมาจากเปลือกให้อยู่ในน้ำมังคุดที่เขา ที่เขาเอาไปขาย
พออาจารย์พูดถึงสารแทนนินหลายคนที่มีความรู้เรื่องของเกี่ยวกับสารแทนนินอาจจะบอกอ้าวมันก็มีประโยชน์นี่
ครับ น้อยๆก็มีประโยชน์ดีฮะแต่ถ้ามากๆแล้วกินต่อเนื่องก็มีปัญหานะฮะก็จะไปเป็นพิษต่อทางเดินระบบ
อืม
ต่อระบบทางเดินอาหารนะครับ
ครับ
อืม
ต่อตับต่อไต
อืม
แล้วก็ทำให้เม็ดเลือดขาวลดลงนะฮะภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะลดลงด้วย
อืม อ๋อ
เขาขายอยู่สองปีเนี่ย ขายได้ สี่หมื่น ล้านบาทนะฮะ
โอ้โห
ทั่วโลก
ว้าว
นะฮะ
โดยใช้เอกสารวิจัยของอาจารย์เป็นองค์ประกอบ
ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งครับแล้วก็ก็มีทีมหมอชัดเจนพูดถึงว่าประโยชน์ของมันคืออะไรยังไง
ฮะ
อ๋อ
แต่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ผิด
ผลเสียก็ไม่รู้ด้วย
ครับเขาก็ไม่รู้ด้วยนะครับ
โอ้
ทีนี้คือสิ่งที่เรากังวลก็คือว่า มีการผลิตลักษณะเดียวกันในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็เริ่มจำหน่าย ก็ขายดีอยู่สองปี
อืม
จนกระทั่งมีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ค่ะ
ก็มีปัญหาเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีผู้ป่วยเป็นโรคไต
ครับ
นะฮะเป็นโรค โรค ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการกินน้ำมังคุดอย่างต่อเนื่อง
อืม
เขาก็รักษาโรคปวดขาครับจากการที่กินน้ำมังคุดบดทั้งลูกเหมือนกัน
ครับ
นะฮะแล้วก็ปวดขาก็หายไป
อืม
แต่สิ่งที่ตามมาก็คือว่าใช้ต่อเนื่องมาหนึ่งเดือน ก็มีอาการปวดทั้งตัว
อืม
ขยับตัวไม่ได้ทุรนทุรายแล้วก็แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นภาวะไตบกพร่องนะครับ
โอ้
แล้วก็นี่คือประกาศที่อย.ออกมาในปีนั้นบอกว่าขอให้ระมัดระวังในการเชื่อนะฮะโฆษณาที่มันเกินเลยจาก
อืม
อันนี้ถ้าจะว่าไปเนี่ยเหมือนกับเป็นการทำลายอุตสาหกรรมน้ำมังคุดเลยนะ
มังคุด
เพราะไอ้การกระทำที่ผิดๆและเข้าใจไม่แท้ไม่จริงเนี่ย
ใช่ใช่ อืม
แล้วก็ออกมาในชื่อน้ำมังคุดนะ
ครับ
อ่า
ลองคิดดูเนี่ยน้ำมังคุดที่ผลิตอย่างถูกต้องที่จะตามมาเนี่ยต้องมานั่งแก้ทัศนคติเชิงลบ
ครับ ใช
ครับ
เพ่ราะฉะนั้นไอ้การกระทำแบบนี้ถือว่าทำลายอุตสาหกรรมมังคุดโดยตรง
ครับอันนั้นก็คือความรับผิดชอบของเรานะครับเพราะเราเป็นคนปลุกกระแสเรื่อง
ฮะ
อืม
มังคุดขึ้นมาในโลกนี้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรา
ครับ
ก็คือต้องปกป้องมังคุดของเราอะนะฮะเพราะ
อื
ฮะ
ม
ฉะนั้นเราก็เลยให้ไปให้ข่าวแถลงข่าว
ครับ
แล้วก็ในที่สุดแล้วเราก็ต้องทำน้ำมังคุดที่มีมาตรฐานออกมาให้คนได้ใช้ครับ
โดยไม่มีเปลือก
อืม
ก็ต้องเอ่อต้องมีรสชาติดีไม่เติมน้ำตาลไม่เติมสีไม่เติมกลิ่นไม่มีสารกันบูด
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ใส่เปลือก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะใส่แต่เมล็ดแล้วก็ใส่แต่เนื้อ
อือฮึ
แต่ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเราทำอย่างนี้ก็จะไม่มีแทนนินจากเปลือกมากไป
อืม
นะฮะในที่สุดสิ่งที่เราทำขึ้นมาก็คือควบคุมปริมาณสารมาตรฐานในการผลิตของเราแต่ละครั้งนะฮะให้มีประโยชน์นะในการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะยิ่งตอนนั้นเราก็เน้นไปที่ผู้ป่วยมะเร็ง
อือฮึ
ค่ะ
เพราะงานวิจัยของเราทราบว่าในนั้นมีสารที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยมะเร็งอยู่มาก
ครับ
อย่างเช่นเรามีสาร จี เอ็ม วัน ซึ่งเราสกัดออกมาตั้งแต่
อ่าฮะ
สามสิบ กว่าปีที่แล้ว จี เอ็ม วัน เนี่ยมันจะทำลายผนังเซลล์มะเร็งนะครับเราก็ควบคุมปริมาณมาตรฐานของน้ำให้ให้มีปริมาณมาตรฐานของ
ครับ
จี เอ็ม วัน อยู่แล้วก็มีสาร alpha hydroxy acid ซึ่งจะมีความสามารถในการจับกับเหล็กอิสระ
อืม
ซึ่งเซลล์มะเร็งจะชอบมากเพราะมันจะเป็นตัวที่ทำให้มันเจริญเติบโตเร็วกว่าเซลล์ปกติในร่างกายก็จับตรงนั้นแล้วก็ไปทิ้งซะนะครับแล้วประการที่สามก็คือมีสาร
อืม อ่าฮะ เอาไปทิ้งซะ
alpha hydroxy citric acid
อ่าฮะ
ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วย ระงับการสร้างไขมัน
ครับ
ของเซลล์มะเร็ง
ซึ่งก็เป็นอาหารของเซลล์มะเร็ง
ซึ่ง ก็ก็ ไขมันนี่มันเป็นส่วนหนึ่งของเยื่อบุผนังเซลล์มะเร็งได้
อืม
พอมันหยุดสร้างหรือสร้างน้อยลงมันก็เจริญเติบโตช้านะครับ
อือฮึ
เราก็ควบคุมให้มีมาตรฐานของสารตัวนี้อยู่และสุดท้ายครับก็มันจะมีสารโพที่เราเรียกโพลีแซคคารายด์
ครับ อ๋อ
ซึ่งจะเป็นสารที่เรารู้กันอยู่ต่อปัจจุบันนี้คือสารที่อยู่ในเห็ดทั้งหลาย
ครับ อืม
ของเราน้ำมังคุดของเราก็จะมีปริมาณสารโพลีแซคคารายด์ที่สูงมาก
ครับ
เราก็สามารถทำให้น้ำมังคุดของเราเนี่ย ช่วยดูแลผู้ป่วยมะเร็ง
อืม
คือ ยืดชีวิตเขาทำให้
คือทำให้มีคุณภาพในการดำรงชีวิตต่อไปได้
ครับ อ่าบางบางรายนี่ที่เป็นมะเร็งอยู่เนี่ยก็ใช้น้ำมังคุดแล้วก็สุขภาพแข็งแรงขึ้นอยู่เป็นห้าปีสิบปีนะครับ
อืม คือหมอจะรักษายังไงก็รักษาไป
ครับ
แต่ก็ควบคู่กับการดื่มน้ำมังคุดไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ดื่มตรงนี้ก็จะทำให้ได้คุณภาพชีวิตกลับคืนมา
ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าพูดถึงการยืดเวลาของอายุมันก็น่าจะได้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในขณะที่นั้นเราก็กำลังสนใจเรื่องการปรับระดับภูมิคุ้มกัน
ครับ
ในร่างกายให้สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพแล้วก็น้ำมังคุดเนี่ยมาทดสอบในผู้ในอาสาสมัครนะฮะ
อืม ครับ
ให้ดื่มวันละสามร้อยซีซี นะฮะสามร้อยสามร้อยซีซีต่อเนื่องเป็นเวลาสิบห้าวัน
อืม อืม
แล้วก็เปรียบเทียบกับคนที่ดื่มน้ำเปล่านะครับ
ครับ
แล้วเราก็พบว่าจากการตรวจเม็ดเลือดขาวนะฮะที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์โดยศาสตราจารย์ดรวัชระกสินฤกษ์
อ่า
เออ
ซึ่งเป็นนักภูมิคุ้มกันวิทยาอันดับหนึ่งในแผ่นดิน
ครับ
นะฮะเราก็พบว่า สิบห้า วันที่กินวันละสามร้อยซีซีเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของเม็ดเลือดขาว ที่สร้างภูมิภูมิคุ้มกันเขาเรียก T helper cell นี่นะครับ
อืม อ่าฮะ
อย่างเช่นมีการเพิ่มขึ้นของ T regulator ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวที่ควบคุมการสร้างเม็ดเลือดขาวที่มันตัวหนึ่งนะอะไรที่มันมากไปก็จะถูกควบคุมด้วย
ครับ ตัวอื่น อืม
T regulator
ครับ
ก็คือควบคุมไม่ให้ T helper หนึ่ง T helper สอง T helper สิบเจ็ด
อื ม
ไม่ให้มันสร้างมากไป
ครับ
และ T helper หนึ่ง T helper สอง T helper สิบเจ็ด หรือ ทีเอช
อืม
หนึ่ง สอง สิบเจ็ด เนี่ยถ้ามันมากไปจะเกิดภาวะแพ้ภูมิตัวเองได้
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นภาพตรงนี้เราก็บอกอ๋อน้ำมังคุดของเราเนี่ยชัดเจนนะมันเพิ่ม T regulator เพราะอาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแหล่เนี่ยใช้น้ำมังคุดเนี่ยมันจะทำให้ระงับลงไปได้แต่สิ่งที่ตามมาก็คือว่าการที่เราปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลเนี่ยแล้วมันสิ่งที่เหลือไว้ก็ยังคือว่ามันจะมี T helper หนึ่ง
ครับ
ที เอช หนึ่ง
อืม
มากกว่า ที เอช สอง
อืม
คือภาวะ ที เอช หนึ่ง เด่นกว่า ที เอชสอง
เทียสอง
ซึ่งนักภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่าเนี่ยดีมากเพราะนี่คือภาวะที่ร่างกายสามารถที่จะเพิ่มภูมิต้านทานกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายไม่ว่าเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและมะเร็ง
อืม คือพูดง่ายๆเป็นภาวะที่ร่างกายแข็งแรง
นะครับ ใช่ใช่ครับแล้วก็ไม่มีโรคแพ้ภูมิตัวเอง
อืม อ่าฮะ
นะครับ ต่อมาแล้วก็พบว่ามันมีการที่มันมี interleukin เก้า เพิ่มขึ้น
ครับ
นะจากที่มีส่วนหนึ่งของ T regulator เนี่ย ไอ้ ที เอช ที่ interleukin เก้าเนี่ย เมื่อสองปีที่แล้วเพิ่งมีการพบว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการหลั่งจากเม็ดเลือดขาว T helper ไนน์ T helper เก้า
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้เราก็ก็อาจารย์วัชระก็ฟันธงว่ามันชัดเจนว่ามันมาจาก
อืม
ที เอช เก้า แล้ว ที เอช เก้า เนี่ยก็ขณะนี้ได้รับความสนใจมากเพราะเป็นเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการดูแล เซลล์มะเร็งจัดการกับเซลล์มะเร็งจนกระทั่งมันไม่โตต่อไป
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดมีตัวนี้เนี่ย
นะครับ
อืม
เม็ดเลือดขาวที่จะแค่ฆ่าเชื้อมะเร็งเนี่ยจะแข็งแรงขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถที่จะจัดการกับไอ้ตัวเชื้อมะเร็งได้
ครับครับจากการที่ เ, เรามีทั้งความสามารถในการป้องกันหรือจัดการชะลอ มะเร็งไม่ให้เจริญเติบโตต่อไปนะครับ
ครับ
รวมทั้งความสามารถในการปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุล
อืม
แล้วก็ลดอาการแพ้ภูมิตัวเอง ตลอด ห้าหก ปีที่ผ่านมาที่เรามีทำน้ำมังคุดบิมเพื่อจะแก้ปัญหาที่ความเข้าใจผิดๆหรือน้ำ
อืม
ใช้น้ำมังคุดที่ผิดนะครับ เราก็ทำให้ผู้บริโภคนะที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้สามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น อย่างเช่นกรดไหลย้อนนะฮะ
อ่า ฮะ
ภูมิแพ้
ครับ
แพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย ไม่ว่ากระดูกพรุนโรคช่องปาก
อืม
ตับอักเสบ
อืม
ไทรอยด์เป็นพิษ
โอ้โห
มะเร็งเม็ดเลือดขาวพวกนี้แพ้ภูมิตัวเองทั้งนั้นหอบหืด
เออ
สะเก็ดเงิน มดลูกอักเสบ
อ่าฮะ
สายไขมันอุดตันอักเสบไขมันอุดตันเส้นเลือดนะครับนอนหลับผิดปกติผื่นคันตามผิวหนัง ปลอกประสาทอักเสบที่ว่า เอ็ม เอส Multiple Sclerosis นะครับแล้วก็โรคหนังแข็งเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองเรียนให้ท่านผู้ชมทราบก็คือว่า
อืม ครับ
ในน้ำในน้ำมังคุดของเรามันมีน้ำตาลธรรมชาติอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยทานน้ำมังคุดของเราต่อเนื่องไม่ได้
ต้องระมัดระวัง
นะเพราะมีครับต้อง
อืม
เรื่องนี้
ระมัดระวังเรื่องนี้ครับแล้วก็งานผลิตน้ำมังคุดให้ได้มาตรฐานก็มีการทดสอบอย่างชัดเจนในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับก็เป็นงานที่บริษัทแอปโกบริษัทเอเชียไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนเนี่ยร่วมสนับสนุนการวิจัยกับสำนักงานโภชนะสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะครับหรืออาด้านะฮะ
ควบคุมหน่อย ครับ อืม
ก็งานวิจัยชิ้นนี้ตอนที่เกิดเป็นเป็นเป็นผลออกมาก็เป็นส่วนที่ช่วยยกระดับราคามังคุดเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับจากราคา สาม บาท เทขายข้างถนนมันก็เริ่ม
เอามาขว้างก็มี
เราก็ไป เราก็เลย
ก็ช่วยชาวสวนด้วย
ทำให้ครับก็ทางภาคตะวันออกก็ชัดเจนในปีนั้นราคาก็เพิ่มขึ้นมา
ครับ
ปีต่อมามันก็ไม่รุนแรงมากนักแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีปัญหาอีกเลย
ช่วยเกษตรกรไทยช่วยคนไทยแล้วช่วยคนทั่วโลกด้วยนะครับครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ผมเคยเป็นมะเร็งอยู่ที่หนึ่งเก้าเก้าสี่อยู่ที่โพรงพุงจมูกหลังสิบปีหลังเนี่ยแกมาอยู่ที่ปอดผมครับผมก็มาผ่าตัดอยู่ที่ทางกรุงเทพครับร่างกายแกไม่ค่อยสบายอยู่บางทีมันก็เจ็บบางทีมันก็เป็นหวัดใช่ป่ะได้ประมาณสักสองปีเสร็จๆไปตรวจใช่ป่ะ ซี เอ แกก็ค่อยๆขึ้นสูงที่สุดประมาณอยู่ที่ห้าสิบแล้วผมก็ตัดสินใจไปที่สิงคโปร์ครับไปรักษาเสร็จรู้สึกว่าก็ไม่ดีตรวจอีกครั้งหนึ่งแกมาถึงที่ต่อมน้ำเหลืองผมไม่คิดว่าจะรักษาอีกแล้วหมอก็บอกไปฉายแสงตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแกมาที่กระดูกอ่าใช่หมอก็สั่งว่าไปเลเซอร์ รู้สึกว่าเลเซอร์เสร็จแล้ว ซี เอ ก็ไม่มีลงนะแกก็อยู่ที่สิบแปดกว่ากินอาหารเสริมมาถ้าสิบกว่าปี
อ๋อหมายถึง
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เคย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 กินอ่ะ
ของประเทศอะไรบ้างครับ
โอ้อเมริกามั่ง ญี่ปุ่นมั่ง เอยุโรปมั่งอะไรมั่งผมเซอร์หมดไม่ได้ผลเลยผมก็ไปเจอน้ำมังคุดผมก็เอามากินรู้สึกว่าแกทำให้ร่างกายเราไม่ไม่เจ็บนะหวัดก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆศูนย์วิจัยมังคุดแก รู้สึกว่าผลเร็วกว่าเยอะครับ ผมก็ให้ลูกสาวผมโทรมาถามเสร็จแล้วผมก็บินขึ้นมาที่กรุงเทพอยากรู้อาหารเสริมนี่ จริงๆมันช่วยได้ร่างร่างกายเยอะไหมแกก็มี ขายอีกแบบหนึ่งก็เป็นแคปซูลรู้สึกว่า รวมกันเอ็นนี้แล้วร่างกายก็ยิ่งดียิ่ง ยิ่งแข็งแรงขึ้นวันหนึ่งผมทำแคปซูลประมาณได้หกเม็ดครับ ใช่เช้าใช่เที่ยวเช้าเที่ยงเย็นน้ำประมาณวันละสองขวดผมก็อยากรู้ว่าร่างร่างกายเราหายจริงหรือเปล่าไปแพทสแกนอีกครั้งหนึ่งหมอก็คิดว่ามันทำไมมันหายหายหายได้ ซี เอ ก็ลงแล้วเหลือ สามจุดแปด ครับ ผมผมก็งงนะแพทสแกนออกมานี่รู้สึกว่าร่างกายไม่มีอะไรแล้วนะแล้วหมอก็บอกกับสั่งสองเดือนไปดูอีกครั้งหนึ่งดูที่จริงๆก็แกหายบอกครับรู้สึกว่าเออเรื่องมังมังคุดนี่นะ แกมีช่วย ที่ร่างร่างกายมันเสริมสร้างขึ้นมาให้เราสุขภาพดีขึ้นมาตั้งเยอะนะ ตั้งแต่ตาถึง ถึงทุกๆผมคิดอาจจะมัน ช่วยได้ตั้งหลายอย่างคนไทยเก่งมากครับ ก็ต้องขอบใจอาจารย์นี่มันเป็น หมอด็อกเตอร์เนี่ยแก ไม่แกผลิตออกมาให้เพราะมาช่วยคุณป่วยครับ
การวิจัยและทดสอบที่สนับสนุนโดยสำนักงานพัฒนาวิจัยการเกษตรและแอปโก้ พบว่าน้ำมังคุดที่พัฒนาขึ้นนี้มีประสิทธิภาพสูงในการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อม และของผู้ป่วยกระเพาะและลำไส้อักเสบเรื้อรัง